ลูกฉัน มันโกหก ได้ยินที่ฉันพูดไหม ฉันมาแล้ว ฉัน
你一定偷偷收藏了好多的风霜，等待遇到一个人可以懂得品尝。在一个有酒有风的晚上，
ฉันมาแล้วฉันรู้ว่านายได้ยิน
半个月亮，月
ฉันมาแล้วนะ
你一定默默擦拭了好久的时光，
เขาจะฟื้นเมื่อไหร่ล่ะครับ
甚至生命在静默
วันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้ครับ
还有光。在一个无人知晓
นายได้ยินใช่ไหม ฉันเองกุยเสี่ยว
一滴清凉，
ฉันมาแล้วนะ
清凉。
รู้ฉัน นายต้องฟื้นนะได้เห็นไหม
一定偷偷去过了最远的地方，
ลูกของนายใกล้จะคลอดแล้ว
带回盛夏的绿杨和秋天的落黄，在一个
ฉันรู้ว่านายจะต้องฟื้น
มดลูกบีบตัวถี่ขึ้นแล้วใช่ไหม
有人惊梦的
นี่กลับไปห้องคลอดเถอะ
晚上，
ไม่เป็นไร
一首悲怆，青春。
รออีกหน่อย ฉันยังทนไหว รออีกหน่อย สู้ๆนะ สู้ๆ
你一定静静望向梦开始的地方，带着微甜的春光和初雪的晴朗，
กลับไปห้องคลอดก่อนเถอะนะ
นายต้องฟื้นนะ
在一个不期而遇的晚上，一点微光，灯火辉煌。
ไอ้เธอ
你一定默默驶过了命运的海洋，亲吻骄傲的热浪，拥抱落泪的星光，在一个淡然无畏的晚上，
ค่อยๆนะ ผมเป็นหมอฝากครรภ์เธอที่ปักกิ่งนะครับที่เป็นเหตุพิเศษผมขอเข้าไปในห้องคลอดจะได้ไหมครับ
เออคือมันผิดกฎนะคะ
เรื่องนั้นผมเข้าใจนะครับแต่ผมรู้อาการของเธอดีที่สุดผมช่วยพวกคุณได้ สามีเธอคือวีรบุรุษกู้ระเบิดที่เพิ่งได้รับการรักษาเธอใกล้คลอดแล้วแต่ก็บินมาที่นี่เพื่อสามีของเธอดังนั้นช่วยผ่อนปรนหน่อยจะได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ เธอไปถามหมอให้ทีนะ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
วางใจเถอะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเซินจินนี่ผมเองนะ
ฉันรู้ว่ามา
ผมอยู่ที่ฉีหนิง เกิดเรื่องขึ้นกับลู่เฉินเสียวเสี่ยวมาหาเขา ตอนนี้อยู่ในห้องคลอด
เพิ่งเข้าไปเหรอ ทำไมไม่รีบบอกฉัน ถึงฉันจะอยู่เมืองนอกแต่คุณก็ควรจะบอกฉันนะ
ก็ใช่ว่าจะไม่บอก คุณใจเย็นก่อนได้ไหม เรื่องมันปุบปับ ดีที่สุยเย่าอยู่กับลูกด้วย ผมก็วางใจแล้ว